สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมคราวนี้ก็จะเป็นคลิป EP ต่อคลิปต่อนะครับจากคลิปที่แล้วที่ การทำไก่ยังไงให้ไปตามจุด เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับผมให้ไปใกล้เคียงที่สุดนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นการที่พี่เอฟบอกเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วว่าทำไมเราจะไม่ใช้การซ้ำยอดนะครับผม หลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับเป็นการ ทำการต่อยอดนะครับต่อยอดธุรกิจต่อยอดพันธุ์ต้นไม้ต่อยอดนู่นนี่นั่นต่อยอดไปเรื่อยเฉยเลยนะครับต่อยอดก็จะต่อยอดก็จะเป็นการต่อ คือมีเท่านี้ จะต่อให้มันดีกว่านี้อย่างนี้นะครับผมอ่ะฮะคราวนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่าทำไมเราจะไม่ใช้การซ้ำยอดนะฮะ ทุกสายพันธุ์ทุก สัตว์ปีกนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ต้องบอกก่อนนะครับทุกคลิปนะครับเพราะว่าไม่อยากที่จะให้ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับมาดูแล้วได้ประโยชน์ไปนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม สัตว์สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสัตว์เศรษฐกิจสัตว์กิโลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม สัตว์มูลค่าบวกบวกบวกนะครับผม ยิ่งออกงานยิ่งบวกยิ่งออกงานยิ่งบวกยิ่งชนะยิ่งบวกอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เรามาเข้ากันนะครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นสั้นๆนะครับเพราะว่าเป็นสาระสั้นๆนิดนึงนะครับแต่ต้องแยกจากคลิปที่แล้วเพราะว่ามันจะทำการคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะ การซ้ำการต่อยอดก็คือถ้าเกิดเรามีแม่ A เรามีพ่อ A เอาแม่ A มาบวกกับพ่อ A 1 บวก 1นะฮะ1 บวก 1มันจะออกมาเป็น2ตามทฤษฎีคณิตศาสตร์นะอย่าเสือกทะลึ่ง นะครับผมไม่ต้องมานู่นนี่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผม พอเราทำ1 บวก 1เท่ากับ2เรามีลูกแล้วนะครับผม2เนี่ยคือลูกของไอ้1 บวก 1นะฮะ มันจะมีอะไรก็ช่างนะครับแต่มันจะต้องมีสิ่งที่ขาด แทนที่นะครับผมเราได้ไอ้3มานะครับเราได้ไอ้3มาเราจะได้มาอีก1นะครับแทนที่จะมาบวกกับ2ให้มันเป็น3นะครับผมดันนะครับเอา1เก่ามาบวกกับ1ใหม่ให้เป็น2อีกถ้าเกิดอธิบายอย่างนี้ เชื่องงแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับพอเรามีแม่ไก่1ตัวนะครับผมกับแม่ไก่ 1ตัวกับพ่อไก่อีก1ตัวเอามาบวกกันปุ๊บแล้วได้ลูกออกมานะครับผมโอเคเลยทุกอย่างโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็หา เสร็จแล้วเราหาพ่อเข้ามาอีก1ตัว แทนที่จะเอามาบวกกับลูกไอ้2ตัวเมื่อกี้ ดันเสือกทะลึ่งเอาไปบวกกับอีแม่มันนะครับผม เพราะคิดว่าอีพ่อตัวนี้ตัวใหม่อ่ะมันบวกกับอีแม่ตัวเก่ามันให้ลูกดีกว่าไอพ่อตัวเก่า นั่นเป็นการกระทืบยอดเดิมนะครับผมคือเป็นการซ้ำยอดนะครับเราไม่ต่อยอดให้มันพัฒนาขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพอเราได้หนึ่งแม่ที่1พ่อที่1บวกกันนะครับได้ลูก นะครับพอเราได้พ่อตัวใหม่มาให้เอาพ่อตัวใหม่มาทับกับลูกมันครับเสร็จแล้วผลลัพธ์มันจะได้ออกมา โอเคขึ้นนะฮะ แต่ก็นะครับแล้วแต่นะครับใครอาจจะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเอาพ่อตัวใหม่ไปทับกับแม่ตัวเดิมก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่แนวคิดนะครับผมแต่สำหรับฟาร์มในไร่เนาะเราก็บอกก่อนเนาะเพราะว่า แนวคิดใครแนวคิดมันนะครับแล้วก็ทฤษฎีใครทฤษฎีมันนะฮะแต่ของเราก็จะเป็นการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่ซ้ำยอดอยู่กับที่นะฮะนะครับผมเราก็จะเอาพ่อหนึ่งกับแม่หนึ่งบวกกันเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลูกออกมาก็จะเอาพ่อตัวที่2มาใส่กับลูกนะครับมันก็จะกลายเป็นการต่อยอดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอา มีพ่อหนึ่งแม่หนึ่งมาผสมกันได้ลูกแต่เอาลูกไปวางไว้ที่อื่นแล้วเอาพ่อสองเข้ามานะครับแทนที่จะเอามาทับกับลูกไอ้สองตัวนี้กลับกลายเป็นเอามาทับ แม่ตัวที่หนึ่งเหมือนเดิม นะครับลูกมันก็จะออกมาอาจจะดีกว่าเดิมนะครับผมดีกว่าพ่อตัวเดิมหรืออาจจะแย่กว่าพ่อตัวเดิม ก็ได้นะครับผมแต่มันก็ยังเป็นการที่แบบไม่ได้ต่อไปไงเพราะว่าเราการที่เราหามา2ตัวแรกคู่แรกเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานั้นที่เราหาได้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราจะต่อยอดเราก็ต้องเอาตัวใหม่มาทับกับลูกมัน นะฮะก็ใช้ได้กับทุกสายพันธุ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่อะไรก็ช่างนะครับที่เราจะมาพัฒนานะฮะแล้วก็ควรที่จะใช้วิธีการต่อยอดเอาอย่าไป นึกว่า เอาใหม่ไปทับกับเก่ามันน่าจะดีกว่าไอ้พ่อตัวเก่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ลอง ตัดสินใจกันดูนะครับมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เพียไปละบ๊ายบาย